สวัสดีครับทุกคน มาพบกันอีกแล้วนะครับในช่อง O Channel นะครับ หลังจากที่ผมได้เก็บรถเหล็กของ Hot Wheels ครบ 1 เดือน ซึ่งผมก็ได้ตัดสินใจแล้วว่าผมจะเก็บรุ่น Datsun 620 นะครับที่เป็นกระบะนะครับ Datsun รุ่นนี้นะครับ Hot Wheels ได้ทำมาสวยงามมาก แล้วก็ คลาสสิกอีกด้วยนะครับ ถ้าคนไทยบ้านเราก็จะเรียกว่ารุ่น Datsun ช้างเหยียบนะครับ นับเป็นรุ่นในตำนานนะครับที่ Hot Wheels ทำมา สีสันสวยงามคลาสสิกมากๆครับ เดี๋ยวผมจะรีวิวที่ผมเก็บมา ครบ 1 เดือนให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่าเป็น ตัวไหนรุ่นอะไรกันบ้างนะครับ สีอะไรกันบ้างนะครับ มาที่สีแรกเลยนะครับ ตัวนี้เป็นครั้งแรกที่ Hot Wheels ทำมานะครับ 620 สีส้มนะครับ Datsun ตัวนี้เป็นตัวแรกนะครับ ออกปี 2014 นะครับเพื่อนๆนะฮะ สวยงามมากๆ ต่อไปกันที่ 2 ที่ผมเก็บนะครับ ก็จะเป็น 620 สีเขียวนะครับ ช้างเหยียบ 620 สีเขียวนี้นะครับ จะออกปี 2015 นะครับเพื่อนๆนะฮะสวยงาม มากนะครับ ต่อไปนะครับ ก็จะเป็น สีฟ้าครับ สีฟ้าคันนี้นะครับ จะบอกเพื่อนๆว่า ถ้าเพื่อนๆ จะหาเก็บ Datsun นะครับ ไปตามเก็บได้เลยครับ ตอนนี้ราคายังไม่แพงมากนะครับ และแถม พิเศษอีกนะครับ เป็นล้อยางนะครับ ล้อยางท้องเหล็กนะครับ สีฟ้าคันนี้นะครับ สวยงามมากๆครับเพื่อนๆนะครับ สีฟ้าคันนี้นะครับ ออกปี 2016 นะครับ ต่อมานะครับเพื่อนๆ 620 สีขาวนะครับนี่นะครับ สวยงามมากๆครับ สีขาวคันนี้ ออกปี 2017 นะครับเพื่อนๆ สวยงาม ไปนะครับ ก็เป็น สีดำนะครับ สีดำคันนี้นะครับ ออกปี 2017 นะครับเพื่อนๆสวยงาม มานะครับ สีเขียวลายพรางนะครับคันนี้ คันนี้ออกปี 2018 นะครับเพื่อนๆ สวยงามครับน่าเก็บสะสมมากๆเลยครับ คลาสสิก ต่อมานะครับ คันนี้ก็ออกปี 2018 อีกเช่นเคยนะครับ นะฮะ ปี 2018 นะครับ Datsun 620 นะครับหมายเลข 73 ครับ คันนี้ก็จะเรียกว่ารุ่น ซาเมกนะครับ 007 นะครับนี่ฮะปี 2018 ครบรอบ 50 ปี Hot Wheels เห็นไหมครับสวยมากๆเลยครับแพ็ค นี่ครับ ล้อแม็กขอบสีฟ้าสวยใส ต่อไปนะครับ จะเป็น ปี 2019 นะครับ คันนี้นะครับ คันนี้ที่ไม่อยู่ในแพ็คนะครับ เขาจะเป็นมาเป็นบล็อก gift set นะครับ รู้สึกว่าจะเป็น gift set 5 คันนะครับ ซึ่งไม่ได้ทำมาในรูปแบบของแพ็คนะครับ แพ็คแยกเดี่ยว สวยงามมากๆครับล้อแม็กสีทองนะครับ Datsun นี่นะครับ ต่อมานะครับ ก็จะเป็น ช้างแดงตัวนี้นะครับ Datsun 620 สีแดงนะครับ เขียนว่า JDM คันนี้นะครับ สีแดง JDM ตัวนี้นะครับ จะออกปี 2020 ครับ ออกปีที่แล้ว นะครับ สวยงามมากๆครับน่าสะสม ต่อมาก็เป็นตัวสุดท้ายนะครับ สีเทานะครับ หมายเลข 73 ครับ ตัวนี้ออกปี 2021 ครับเพื่อนๆ เห็นไหมครับ สวยงามมากๆ นะครับ ที่ผมตามเก็บมาได้ 1 เดือนนะครับ ก็จะมีที่เห็นครับเดี๋ยวตรงนี้จะเป็นที่ รถที่ซ้ำๆกันนะครับเพื่อนๆ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่จะให้เพื่อนๆเก็บนะครับ ก็จะเป็น นี่ครับ Datsun Sunny Truck นะครับ B120 นะครับ ตัวนี้ก็เป็น ท้องเหล็กล้อยางเหมือนกันนะครับ คันนี้ออกปี 2021 นะครับ เป็น Hot Wheels Premium นะครับ ภายใต้คอนเซปต์ Japan is Story นะครับ เห็นไหมครับ สวยมากๆครับ เป็นล้อยางนะครับ ท้องเหล็กนี่ฮะผมจัดมา2คันเลยครับ สวยงาม สวยงามจริงๆนะครับเพื่อนๆดูได้เลยนะครับ นอกนั้นนะครับจะเป็นรถซ้ำๆนะครับเพื่อนๆแล้วก็จะเป็นคันนี้นะครับ ผมได้ไปซื้อมาเป็นตัวพรีเมียมนะครับ Premium Collection ของแต่ละปีนะครับนี่ผมได้ไปซื้อมาจากร้าน ทอยอารัตนะครับ เขาจะจัดโปรโมชั่นนะครับ ซื้อรถ Basic Car นะครับ5คันนะครับ ซื้อรถ Basic Car ครบ5คันนะครับ สามารถ รับ รถ Hot Wheels นะครับตัวพรีเมียมได้เลยครับ1คันนะครับนี่ครับผมไปซื้อมาทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวจะตามเก็บเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆของ Datsun นะครับมีหลายรุ่นให้เลือกนะครับแล้วก็นี่ ก็จะตามมาเก็บตัวแวนนะครับ จะเล่นเก็บมันเป็นตัวแวนบ้างครับโมมูครับ เป็น Datsun Sunny นะครับ Blue Bit นะครับ Wagon นะครับ510ครับนะฮะสวยๆครับ แพ็คสวยๆนะครับเพื่อนๆมาเก็บตัวนี้บ้างครับเดี๋ยวจะพยายามเก็บเรื่อยๆครับที่เป็น Datsun นะครับ หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์แก่นักสะสมนะครับ สำหรับคนที่ ยังไม่มีแนวทางในการเก็บรถนะครับ อาจจะสะสมมั่วๆเอาอะไรอย่างนี้นะครับก็ ฝาก Datsun ไว้เป็น หนึ่งในนั้นนะครับให้พิจารณาเก็บนะครับ เราจะได้แบบเก็บเป็นสายไปเลยครับสายกระบะสายเก๋ง หรือสาย ญี่ปุ่นอะไรอย่างนี้ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมขอจบ การรีวิวเพียงแค่นี้นะครับ ฝากติดตาม ช่อง O Channel ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม ในการทำคลิปครั้งต่อไปด้วยนะครับสวัสดีครับเพื่อนๆ